ชั้นสูงวิวสวยแต่งครบพร้อมอยู่ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 ริมถนนบรมราชชนนี วันนี้ป๊อปพามาอยู่ที่ลุมพินีเพลสบรมราชชนนีปิ่นเกล้า ห้องนี้ขนาด 28 ตารางเมตรแบบ 1 ห้องนอนอยู่ชั้น 12A เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่น โซฟาแบบ 2 ที่นั่งนั่งนุ่มสบาย มีโคมไฟแสง warm white ข้างโซฟาช่วยเพิ่มบรรยากาศได้ด้วยนะ มาพร้อมกับตู้วางทีวีพร้อมชั้นวางของของแบรนด์ Index Living Mall มาดูในโซนถัดไปเป็นโซนของห้องนอน กว้างใหญ่สบายไม่รู้สึกอึดอัดมาพร้อมกับเตียงขนาด 5 ฟุต บุผนังหัวนอนนุ่มๆด้วยกำมะหยี่ ข้างเตียงมีโต๊ะทำงานหรือจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ มีตู้เสื้อผ้า built-in ฝังผนัง ช่วยประหยัดพื้นที่ทำให้ห้องดูกว้างมากขึ้นมาดูในโซนถัดไปครับ เป็นโซนของห้องครัว มุมโต๊ะทานข้าวขนาด 2 ที่นั่ง จัดโต๊ะได้ feel เหมือนกินโรงแรมหรูเลยครับ มาดูในมุมถัดไปเป็นมุมของเคาน์เตอร์ครัว built-in ไว้ให้เรียบร้อย มีพื้นที่สำหรับจัดวางตู้เย็นให้ด้วยครับ ห้องน้ำเชื่อมต่อโซนครัว สุขภัณฑ์พร้อม อ่างล้างหน้า partition บานสไลด์ แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องครับ ระเบียงเชื่อมต่อกับห้องครัว กว้างใหญ่มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าด้วย ห้องชั้นสูงรับลมเต็มๆ take view ได้แบบ 180 องศาเลยครับ ห้องแต่งสวยวิวชั้นสูงทำเลดีๆ แบบนี้ ทักเข้ามาได้เลยนะ